สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ทีมท็อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในรถ Toyota Altis นะครับคันนี้เป็นปี 08 ถึง 13 นะครับผมนะก็เข้ามาทำการติดตั้งนะครับ เป็นตัว จอ Android นะครับ พร้อมกล้องถอย นะฮะ แจ่ม แจ่มว้าวเลยนะครับโอเคภาพสวยมากนะครับ กล้องถอยเรานะครับดีคานะฮะจอ Knex นะครับ warranty 2 ปีด้วยกันนะครับสเปค ตรงรุ่นนะครับผมนะครับสเปคแท้ข้างกล่องนะครับไม่อัพสเปคหลอกลูกค้านะครับประมาณนี้นะครับตัวจอนะครับเป็น IPS แท้ๆนะครับภาพสวยมากๆนะครับผม นะฮะภาพสวยๆเลยแบบนี้เลย นะครับ แจ่มว้าวเลยเป็นไง สดใสไหมสดใสไหม นะชอบจัดเลยนะฮะโอเค นะครับอันนี้เป็นภาพ จากตัวเครื่องนะครับผมเสียงดีด้วยนะครับ เสียงดีอย่างไรนะครับตัวนี้มี 30 แบนด์ EQ เลยนะครับ ปรับ แต่งนะครับได้ทุกความถี่ที่ท่านชื่นชอบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็วิทยุเป็นฟังก์ชันพื้นฐานบลูทูธฟังก์ชันพื้นฐานรองรับอยู่แล้วนะครับผมต่อด้วยนะครับต่อด้วยอะไรนะครับ Google Map แผนที่นำทางอย่างนี้นะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่ว่าคุณจะขึ้นเหนือลงใต้นะครับ ไปไหนดี นำทางไปพัทยา ได้เลยนะครับใช้คำสั่งเสียงนะครับผมได้เลย นะฮะตรงนี้นะครับรอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับรอไม่นานนะครับก็มาแล้ว นะฮะตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวแรม2นะครับ Knex นะครับ4 core แรม2 16นะฮะตัวนี้กดนำทางไปได้เลยนะครับสามารถแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอด้วยกันนะครับผม นะฮะ ผมเลือกเล่นเป็นนะครับ YouTube ฝั่งหนึ่งผมเลือกเล่นเป็นแผนที่นำทางฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้นะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 117 แล้วกลับรถ
กำลังโหลดเส้นทางใหม่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 117 แล้วกลับรถ
นะฮะ ง่ายๆสบายๆนะครับผม กล้องถอยนะครับขณะที่เราเล่นสองหน้าจอกล้องถอยเป็นไง นะฮะประมาณนี้แสดงผลนะครับเต็มจอเลยนะครับ หน้ากากเกรดหนาพิเศษเลยครับตรงนี้นะครับไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนหน้ากากเกรด A นะครับผมแล้วก็จะมีตัวชุดปลั๊กนะครับที่แบบว่าตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อระบบไฟแม้แต่เส้นเดียวนะครับถ้าสมมติว่ารถลูกค้านะครับมีคอนโซลพวงมาลัยตรงนี้ใช่ไหมครับใช้งานได้ตามปกติเลยกล้องถอยโดนคู่ตัวใช่ไหมครับใช้งานได้ตามปกติเช่นกัน นะครับ นะฮะตรงนี้ก็เล่นแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอนะครับเคลียร์แอปตามปกติ นะฮะ บลูทูธได้อะไรได้ Netflix ได้นะครับ Play Store โหลดแอปพลิเคชัน ที่ท่านชื่นชอบได้เลยมี Easy Connect สะท้อนมือถือทั้ง iOS และ Android ได้เลยนะครับ นะฮะตรงนี้จัดเต็มทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับเสียงดีด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ มาแนะนำนะครับสำหรับตัว Altis นะครับหรือรถรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลากันไปก่อนนะครับกับคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะฮะภาพสวยเนี่ยครับด้านข้างท่านก็มองเห็นนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับชุดปลั๊ก เสียบอย่างเดียวจบเลยนะฮะ drop แสงได้นะครับเป็นไงแจ่มว้าวไหมครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ